โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ มิสลัสใส่ปั่นสล็อตทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะมาวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ก็เรามีสูตรมาแจกอีกแล้วจ้ะคุณจ๋าก็คือสูตรเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมสล็อตนะจ๊ะหรือว่าสูตรสล็อตนั่นเองเด้อมาวันนี้ก็เราไปเล่นเกมอะไรดีมา โอ้โห มันก่อนแห่งโชคครับ91%เลยเด้อ มาเดี๋ยวเราไปลองอันนี้แล้วกันนะจ๊ะไม่รีลงรีรอเลยเด้อ ถ้าเปอร์เซ็นต์มันเยอะก็คือลองกดไปดูนะจ๊ะคุณจ๋ามันจะได้แบบ โอ้โหวันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษเด้อคุณดู ฝากเพียงแค่59 บาทรับไปเลย200 บาทนะจ๊ะโอ้โหบอกเลยว่าโปรนี้คือไม่รับบอยนี่คือแบบอดนะจ๊ะ ถ้าแบบโอ้โหไม่มาตามไม่มา เล่นก็คืออดนะจ๊ะ ใครที่แบบอยากเล่นเกมนานๆหรือว่าอยากได้แบบโปรแบบ อย่างเงี้ยก็คือ เว็บ ize928 นะจ๊ะคุณจ๋าบอกเลยว่าโปรนี้ก็ต้องรับไว้อยู่แล้วแหละมาวันนี้เปิดด้วย bet 5นะจ๊ะมา10หมุนไปก่อนจ้ายังไง มันจะเป็นยังไงยังไง โอ้โหลูกแม่ จังหวะนี้ก้อนโตมา150 บาทโอ้ยเกินไปด็อกเตอร์ เกินไปด็อกเตอร์ยังไงจังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด โอเคจังหวะนี้คูณ10โอ้โหจังหวะนี้ก้อนโตมา150 บาทนะจ๊ะตัวคุณมาไม่หยุดไม่หยอกเลยจ้าประเด็น ยังไงคูณ10เข้าไปอีกโอ้โหลุงแม่ คุณมาขนาดนี้โอ้โหเกินไปด็อกเตอร์มาไว้คูณ10เข้าไป 1,500 บาทเต็มเต็มโอ้โห ดอกเดียวคือแบบรู้เรื่องเลยอ่ะลงรู้เรื่องเลยอ่ะยังไง ตัวคุณมาตังไม่ใจไม่เอานะจ๊ะเธอยังไงคูณ10โอ้โหหวานเจี๊ยบเป็นไงเงินมา super mega 500 บาทโอ้โหลุงแม่ โอ้โหลุงแม่ยังไง จังหวะนี้ลุ้นอยู่อย่างเดียวเลยนะจ๊ะคุณจ๋าลุ้นอย่างเดียวเลย ไม่อะไรหรอกโอ้โห จังหวะนี้ก็ไม่150อย่างเหมือนเดิม ไม่เป็นไรมาขอต่อยที่10หมุนแล้วกันนะจ๊ะ พี่จ๋ายังไงโอ้โห พี่มันกรของเรานะจ๊ะ มาไว้150อย่าง ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะคุณจ๋าโอ้โหยังไง พี่มันกรของเราหมุนโชว์ครับมาแล้วจ้า หมุนโชว์ครับมาแล้วจ้ากอดไว้นะ กอดไว้ ยังไงเหลือกี่หมุนสองหมุนสุดท้ายยังไงเธอ โอ้ยพี่จ๋ายังไงมาไหม หมดซะงั้นเงินรวม20 บาทก็ถือว่าได้อยู่ ก็ถือว่าได้อยู่เด้อยังไงหมุนโชว์ครับมาอีกแล้วเกินไปด็อกเตอร์ เกินไปด็อกเตอร์จังหวะนี้มาคูณ7เขาไปโอ้โหลุงแม่ เงินรวมอเมริกัน175 บาทก็ถือว่าได้อยู่2นิ้วเข้าไป10ครับ2นิ้วเข้าไปสิครับยังไงโอ้โห รับประกันอะไรไม่รู้นะจ๊ะคูณ12เข้าไปอีกเท่าไหร่36 บาท รับประกันตัวคุณเหรอ บอกเลยว่าตัวคุณน่ะมาอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวว่าไม่มานะจ๊ะ โอ้ยบอกเลยว่ามาอยู่แล้วแบบแต่ละทีนะคุณแบบโอ้โหดูคูณ17เลยเด้อโอ้โหบอกเลยว่า ครั้งนี้ได้เลย307 บาทจังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดดูดิแต่ละทีคุณแบบโอ้โหหลักสิบเลยเด้อ หมุนโชว์ข้ามาสังงั้นมา มันกรทองนะจ๊ะ ตัวคุณมา17คูณ17เขาไปยังไง34 บาท พี่สายยังไง จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดเกิดหรือไม่เกิดก็ รอดูแล้วกันนะจ๊ะว่าวันนี้จะเกิดหรือเปล่าไอเราก็นึกว่าเกิด แน่นอนจ้ะ วันนี้ว่าน่าจะเกิดแน่นอนนะจ๊ะไม่มีกำหนดอะไรนะจ๊ะ มาร์คพายไปหนึ่งทีเป็นไง200 บาทเต็มเต็มโอ้โห200 บาทเต็มเต็มยังไง จังหวะนี้เงินรวมเท่าไหร่จ้ะโอ้โห324 บาท โอ้โหจังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดก้อนโตมาซะงั้น150 150โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหจังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด โอ้โหจังหวะนี้เงินรวมอเมริกา300 บาท300 บาทจ้า โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยจังหวะนี้ไม้เท้าไรจ้าลูกแม่ เอาละค่ะคนดูแบบรับประกันเลยเด้อตัวคุณอ่ะ2หรือ3ตัวแน่นอนจ้ะมันมาแน่นอนนะจ๊ะตัวคุณอ่ะ เกลือเฉยเลยดูใส่แว่นตรงแว่นตาซะด้วย เอาละค่ะคนดูวันนี้ก็ขอตอนหนีขอตอนลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปเลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า